มันเพี้ยนไปนิดเดียวเนาะแต่พ่อโชคดีได้มาจากไสพ่อ
พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อดักนาดักดังบ่ครับ
พ่อก็
ดักเอาบ่ซื้อดักบ่
แม่น
ครับ
503เอา53เนาะพ่อก็ซื้อ03ซื้อ03 กับอัน87ก็87นี่มันมานำเลขสูตรอยู่
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่ามัน7 7แล้วก็8 8แล้ว9พ่อก็ตีเอา
อืม ค่ะ
8เอากับ 64อายุ
ครับ 64 64อายุพ่อ
เออแล้วก็ไอ้16นะ
16โตมักบ่ครับตัวนี้
16 16นี่เพราะว่าค่ามันกลับหัว19ไว้นำ
อ๋ออาจจะเป็น91บ่ครับ
นั่นล่ะเพราะว่ามันสิเป็นข้างบนเดะ มันหลัก 10 1แหม
อืม ค่ะ
หลัก10บนแหม
อืม
1 16 19แหม
หลักสิบนี่บน
แม่นแต่ว่าซุมมัน05โอ้0 50กับ64นี่ให้เป็นล่างซะ
ครับอาจจะเป็นลางแม่น
แต่ว่า
5064 เป็น
บ่
แต่ว่า 1 16กับ19นี่ก็เป็นบน
ล่าง
ครับ16กับ19
เพราะว่าพ่อว่ามันเป็นหลัก10 1เลยเดะ งวด
หลัก10 1อ๋องวดนี้
เออ
ข้างบนขึ้นล่างพ่อ
บนแหม
บนแม่นบ่
แม่น
หลัก10นี่1
แม่น
อืม
ถ้าพ่อเบิ่งแล้ว
ค่ะ
มันมาเข้าหลัก10
9หลักสิบ
มันก็มาเป็น0หลัก10
9หลักสิบ 0หลักสิบ
แล้วมันสิเป็น1หลัก10
อ๋อ อันนั้นในสูตรป่ะคะพ่อ
แม่นมันสิเป็น1 หลัก10บัด
อ๋อ อ๋อ
บนเดะ
ค่ะ
เฉพาะบนเดะ
แต่ที่เน้นไปที่บน
แม่น
ถ้าแม่นจับคู่
จับคู่ก็16 19เนาะ
1619 โอ้ ตัวเลขตรงกันกับปูเหมือน ปูเหมือนเพิ่นให้1991เพิ่นเน้นตัวนี้เด้
บ่
แมนเพิ่นกับฝันไอ้จับกบมันจะตามตำรานะคะ
แต่ว่าพ่อว่ามันก็บ่เป็น91บ่เป็น61เดะมันเป็นที่คันเป็นก็เป็น16กับ19ไปเลยเดะนั่น้
ฮะ โอ บ่ค่ะ ถ้าเป็น
แต่ว่าก็กลับไว้นำล่ะดีอะ
ก็สิประมาณนี้แล้วพอเนาะ
แต่ว่าเลขอันที่ความฝันพ่อนั่นได้50กับฝันเกี่ยวกับฝันว่าเจ้าของมัน แขวหลุดแขวออก
แขวรุดแขวรอน
มันสิ มันหักแล้วล่ะแต่ว่าปรากฏว่าไปล้างไปบ้วนปากไปนี่มันหลุดออกเลยนั่นคือดีแท้มันหลุดออกแล้วบัดนี้ว่าซั่น
ใน ฝันบ่คะพ่ออ๋อ
ในฝันแม่บัด
ค่ะ
รู้เมื่อขึ้นมาโอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่ฝันว่าแขวหลุดมันบ่ดีเดะแต่เก่าว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลยว่า สิแม่นอายุบ่บัดนี้มันบ้านเลขที่ก็ออกแล้ว
ค่ะ
พ.ศ. เกิดก็ออกแล้ว มันสิแม่นอายุปีเกิดบ่อ้อน
อืม
อายุปีบ่
ค่ะ
ว่าก็ได้50กับ64นั่นล่ะแต่ว่า ตามสูตรของพ่อ
ค่ะ
มันเป็น1 16 19
1619
เออ
งวดนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น เพราะว่า0บนน่ะมันหลัก10มันก็มา2เที่ยแล้วล่ะ
ศูนย์บนหลักสิบ
คือว่ามันสิบ่เป็น3ดอก
ศูนย์ศูนย์มันก็มาหลายเทื่อแล้วเด้นี่เนาะมันสิมาอีกบ่งวดนี้พ่อ
มัน มา 04แล้วมา05เอา03เนาะเพราะว่า
พ่อคิดว่ามาบ่งวดนี้
มาคันมาก็สิลงล่างไปจั่งซี้แหม
อ๋อค่ะ
หลักศูนย์แหม
แต่ว่าพ่
ถ้ามีศูนย์แหม
อคิดว่ามันสิมีหนึ่งมีเก้ามีหกบ่
แม่นข้างบนน่ะหรือว่าหลักสิบบนน่ะมันสิเป็น1เดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจ็ดบ่มาผ่านี่ก็คือ1นั่นล่ะ
ค่ะ ถ้าเจ็ดบ่มาพา
แม่น แต่ว่าคนทั้งหลายนี่เพิ่นก็เอาหลักเจ็ด
อ๋องวดนี้บ่พ่อ
เพิ่นก็เอาเจ็ดน่ะแม่นเพราะว่าเจ็ดเพราะว่าสูตรมันลงเจ็ดอยู่แต่ว่า
ในสูตรมีเจ็ด
ในสูตรของพ่อเฮ็ดมาเนี่ยมันเป็นเจ็ด
อืม
มันเป็นเจ็ดบนน่ะ
เอาแล้วเลขสูตรพ่อได้ตัวใดเนี่ยค่ะ
เลขศูนย์ก็ได้1 16 19นี่ล่ะเพราะ
อ๋อมี 16กับ19มันมาตรงกับฝันพร้อมบ่คือจั่งใด
ว่าค่ามันหมุนหัวนะข้อยก็เลย <chuckles> ตามที่จริงว่าไว้16เลยแต่ว่าก็ย้านมันหมุนหัวนะ
อ๋อมันก็ต้องกลับขึ้นเนาะ
แม่น
หมุนขึ้นนะคะเนาะ16ก็อาจจะเป็น 19นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็เป็นก็คือว่าสิเป็น16 19ไปเลยนะ
ค่ะ
สิบ่เป็น91บ่เป็น61แหม
อ่ะ
เขามั่นใจแบบนั้นเลย
แม่นพ่อมั่นใจว่าหลักสิบคือ1แหม
ครับ ครับ
หลักสิบคือหนึ่งนะคะคุณพ่อว่าหลักสิบหนึ่งมาแน่นอนนะ
เออ
แม่ได้พ่อ
พ่อเนาะ
อันนี้ชุดล่างอันนี้ชุด
ถึกว่าค่ะ
เออ
บนเนี่ยเนาะ
เออนั่นล่ะ
แม่ได้นะครับ
เอาเบอร์โทรเราลงนำแน่
เออลืมเบอร์โทรพ่อ
เอาลงแน่เธอ FC เพิ่นอยากถาม
แต่ว่าอั่น 05นี่กลับแหน่เด้อ
อ๋อ05กลับพร้อม
แม่น
ก็เป็นหยังเอาเบอร์โทรลง
0550
มันก็เว้าบ่ได้เด้อส่วนมากมันมักจะเป็น
เขียนอยู่นี่
เพราะว่าศูนย์อยู่บนหลักสิบน่ะถ้ามันมาเป็นบนเอ๊ยมาเป็นล่างหลักสิบ
ครับ อืม
นั่นนะ
ให้กลับพร้อม 050
เออ เนี่ย
6446บ่ครับ
แม่น
อืมชุดนี้
ชุดล่างนั่นน่ะ
ครับ
เพราะ
แล้วบนนี่พ่อมั่นใจ
พ่อย้านว่าหลักศูนย์นี่มันอาจสิลงล่างหลักสิบ
ครับ ครับ
ซี้แหม
อืม
เพราะมันเป็นหลักสิบบน มันสิลงล่างหลักสิบบนซี้แหมโอ๊ย
ค่ะ
ครับ
หลักสิบล่างแหม
ค่ะ
เอาพ่อผมขอเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวผมจะไปกลับให้เพิ่น เบอร์ยังครับ
เขียนลงนี่เดี๋ยวสิทายเอา
ไอ้0
ข้างล่าง
065
นี่
ศูนย์ ศูนย์หยังพ่อ
065
065
065
393
393
393
8946
89 89ยังครับ
46
46 เป็น เบอร์โทรของคุณพ่ออุดมนะครับ
นี่ล่ะมันยัง4664เลยบอกว่า
อ้าวตรงอ่ะ
มันตรงกับทั้งอายุทั้งอัน
ตรง
นี่แหม
ค่ะ เอาพี่น้องคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะสำหรับตัวเลขของ
ทั้งอัน พ่อก็บ่ได้อัน นี่ปานใดงวด
พ่ออุดมใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
ถ้ายากก็เลย บ่ได้เบิ่ง
วันที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่นบอกว่า
ผมเรียก ติดแต้มเดียวอยู่สามตัว
ตัวเลขเขาบนเขาล่างนะคะ
สามตัว
แต่ว่าเพิ่นว่าเจ๊ตังบ่มานะคะพี่น้อง
เฮ้ยพ่อ บ่ถูกแต่งวดอัน
นะคะ
04นั่นเด้เพราะว่าบ่ได้ซื้อ
อันนั้นก็
สำหรับงวดนี้คุณพ่อให้ตัวนี้เด้อพี่
604
งวด 04 นั่น
น้องเด้อนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ
งวด 04 บ่ได้ซื้อเลข
สามตัวเลย
ว่าจะได้ก็พ่อ
มีงวด04บ่ได้ซื้อเลข
ครับ
ต่อจากนั้นขึ้นไปนั่นก็ถูกมาตลอดเดะแต่พู้นเดะ
ครับ
แต่ว่าพ่อก็มา
ถึงมาจากงวดแล้วพ่อ
คิดเองซื้อเอง ถูกมาตั้งแต่ปีใหม่เด้ถูกมาเรื่อยๆเดะ
แม่นอยู่ของผมได้อะไรก่อน
เพราะว่าพ่อซื้อเองมันก็ คือว่าล่ะเนาะเราก็
เดี๋ยวก็
ค่ะ
จับหาซื้อ
ลอตเตอรี่สามตัวหน้าสองตัวท้ายเนาะพอตลอด
เออ
งานพ่อถึงมาตลอดนะคะ
มัน มีงวดเบิ่งหนึ่งนั่นล่ะงวดอัน04นั่นแต่งวดนี้ก็ได้
ค่ะ
อยู่ได้บ่ได้หลายดอกถ้า
งวดนี้นี่ได้ย้อนความฝัน
ฝันแหน่นั่นแหล้ว
อันความฝันนี่คือเอาพ่อย้ำให้ FC ฟังใหม่ก็ดูเขาทั้งบนทั้งล่างบ่พ่อ
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ
พ่อ้
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ก็กับอัน กับเบิ่งสูตรเบิ่งหยังแหน่นั่นแหล้ว
03กับ
แม่น
89ค่ะ
คันแม่นอั่น มันแบบว่าเพิ่นก็หลาย
หนูก็บ่ได้โทรมาเนาะโค้งสุดท้ายเนาะต่อไปเดี๋ยวอันโทรมาเนาะพ่อเนาะโทรเอาก็ได้เนาะ
พ่อ ก็บ่อยาก พ่อก็อย่าว่าอยากนี่ปานใดเดะคันโทรไปจั่งซี้คันเที่ยมัน ส่วนมากมันอยากพลาดเนาะคันเราอั่น
อ๋อ อ๋อก็
เน้นไปโทรไปแท้ก็ได้
เวลาเฮาสิเอาให้อีหลีผัดพลาดแม่นบ่เวลาเฮาลักเอาผัดได้
เออ นั่นล่ะ
จักสิว่าจั่งใดเอา
เป็นจั่งซั้น
จั่งซี้ซะเอาเป็นว่าเอาเบอร์โทรให้ FC เพิ่นโทรถามพ่อเอาเนาะ
แม่น
เทื่อเฮามาบ่ทันน่ะพี่น้อง
เพราะว่าบางทีพ่อก็ฝันได้หรือได้ตัวดีจั่งซี้ก็บอกได้นะ
ค่ะ อ๋อ เอาจั่งซี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเอาเบอร์โทรคุณพ่อไปเทื่อเจ๊ตังมาบ่ทันก็คุยกับคุณพ่อโดยตรงได้นะคะแต่ว่าคุณพ่อถึงมาหลายงวดแล้วจักงวดติดก็พอรวมๆเนี่ย
อัน โอ๊ยตั้งแต่อั่นบุญธรรมมาตั้งแต่งวดวันที่10วันที่17อั่นออกวันที่17เนาะแต่
ค่ะ
ช่วงปีใหม่แล้วเนาะ
ว่าแม่น5-6 งวดแล้วบ่พ่อ
แม่น
เนาะ
มันถูกบ่ถูกลอตเตอรี่ก็ถูก
5-6 งวด ค่ะ
ได้อยู่เรื่อย
แต่ว่าตอนบางเทื่อนี่เฮาลงคลิปไปนี่เลขมันบ่เข้า
เออ
แต่ว่า FC โทรมาถามนี่เข้าอยู่
แม่น
มันก็สิได้ส่วนหน่อยเนาะ ก็สั่นก็ฝากพี่น้องนะคะเอาเบอร์โทรคุณพ่อไปนะคะทักทายได้พ่ออันรบกวนถือให้หนูนะ อ่ะพี่น้องเอาเบอร์โทรคุณพ่อไปเด้อ
แต่ว่ามันก็บังเอิญเด้กันชิ้นถือกันผู้ลางคนบอกไปที่
ค่ะ
มันมาถือมาถามมันถือโลดเด้
<chuckles> แม่น
จังอยู่ทางอันระยองน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือกันโสดนำพ่อเที่ยหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้งวดนั้นพ่อบอกไป เอ้าถ้าท่านก็ซื้อรถ
ค่ะ
0990น่ะ
บางเทื่อดวงมันสิได้กันเนาะค่ะเนาะ
เออ กับคือที่บอกเพิ่นไป
ค่ะ
แต่ว่าผู้ลางคนมันโทรมาถามช่วงพ่อได้เพิ่นบอกบ่ถือก็มี
ค่ะ
<laughs> นั่นล่ะเลยบ่อยากบอกตามที่จริงก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้พี่น้องชัดๆนะคะก็
มันก็คือดวงผู้ใดมีก็คือว่านั่นล่ะ
ดวงดีก็ได้นำกัน
แม่น
ก็คือดวงดีจังหวะดีพ่อได้ตัวเลขดีโทรมาได้จังหวะก็คือบอกไปเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
นะคะ
จั่งอั่นจั่งพ่อไปเห็นคนด้อยโอกาสหรือว่าคนอันนี้จั่งซี้พ่อให้เงินเขานี่สิถูกโลดเดะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางหนึ่งพ่อไปให้อั่นยายเลาอยู่กับลูกกับหลานเลาสองคนเนาะ
ค่ะ
ลูกผัวลูกก็ตาย เบิดผัวก็ตายเลาบ่มีอั่นหยัง
ค่ะ
อยู่แต่กับหลาน
โอ
หลานก็หลานนั่นหาแต่อยู่ป.2อยู่พ่อให้
้ พ่อเฮ็ดบุญ
คันเห็นไปยามใดให้เงินติ
โอ
ซื้อเลข้ถูกซุเที่ย
ทำบุญเท่าใดถึงเท่านั้น
ซื้อ100ก็เอาให้100ก็ถูก100แหมแต่ว่าพ่อว่ามันก็อยู่นำทำบุญเด้กับอั่นกับคนยากคนจนคนด้อยโอกาสนี่
เสื้อ คล้ายๆกับว่าคัน
สิมีพลังหลายเติบว่าต่อไป
ค่ะ คันเฮาดวงดีมีโชคลาภถ้าเฮาได้โชคแล้วเฮาก็อย่าลืมเฮ็ดบุญ
เออ ให้50 บาทก็ถูก50 บาทอยู่เพราะว่าเอ้า
ค่ะ
มันเป็นนำบุญ
ค่ะ
อีหลีเดะมาคิดแล้ว
ครับ ถ้าทำบุญมันจะมีโชค
เออ
ครับ
อาจจะได้ฝาก FC ไว้นะคะท่านผู้ชม 0653938946
ส่วนมากก็ พวกอันด้อยโอกาสพวกอัน นี่บ่ มีคนอันนี้
0653938946 นะคะเป็นเบอร์โทรของพ่ออุดมนะคะ
คน มา